พระเอกดังตรวจพบเชื้ออีกคนพระเอกดังช่องสามตรวจพบเชื้อ คนวงการบันเทิงแห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้พระเอกหนุ่มเจมส์มาร์พระเอกทางช่องสามเจ้าตัวได้ออกมาประกาศว่าตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เรียกได้ว่าคนบันเทิงต่างทยอยออกมาแจ้งข่าวว่าตรวจพบเชื้อกันเยอะมากล่าสุดอีกคนที่ออกมาโพสต์ผ่านหน้าจออินสตาแกรมส่วนตัวระบุไปว่าวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเวลา สิบหกนาฬิกา ผมได้ทราบว่ามีคนใกล้ชิดติดเชื้อโควิด ผมจึงแยกตัวออกจากการทำงานและรีบเดินทางไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลเพื่อความแน่ใจและผลออกมาว่าพบเชื้อครับ ทั้งนี้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมช่วงเวลาเที่ยง ผมได้ตรวจ เอ ที เค ผลออกมาว่าไม่พบเชื้อนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรักษาตัวและแจ้งคนใกล้ชิดของผมเรียบร้อยแล้ว ผมต้องขออภัยผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านด้วยนะครับ ส่งกำลังใจให้พระเอกสุดหล่อของเรานะคะ คุณเจมส์มาขอให้หายเร็วๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ